สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพามากิน ปลาหมึกย่างครับ นี่เลยครับ น้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆราดลงไปเลยครับ ผักก็มีผักสลัดแตงกวามะเขือม่วงครับ ก่อนกินก็แรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราสองคนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มีคน มีพี่น้อง ถามว่า เราสองคนมาอยู่เมืองไทยกี่ปี แล้วก็ที่ประเทศไทยใหญ่อยู่อยู่อยู่เมืองอะไรอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะบอกในคลิปนี้เลยนะครับ บอกเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อมนค่ะ มาอยู่เมืองไทยได้สี่ปีกว่าค่ะ มาอยู่กับมาอยู่เมืองไทยเข้าตั้งแต่เข้ามาก็มาอยู่กับเจ้านายอยู่ที่นี่เลยค่ะ ไม่ไปไหนค่ะ อยู่ได้สี่ปีกว่าแล้วค่ะ ที่ประเทศไทยใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆกันคนละจังหวัดค่ะ แต่ไม่ใช่จังหวัดเดียวกันอยู่ประเทศ พม่านะคะ มันไม่ใช่ประเทศไทยใหญ่ แต่เราเป็นคนไทยใหญ่ แต่เป็นพม่าปกครองค่ะ
ไม่อยู่ประเทศไทยใหญ่ แต่ว่าพม่าปกครองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แรงส่วนแรงก็มาอยู่เมืองไทยก็สิบกว่าปีแล้วครับ ก็มาอยู่ที่นี่ก็อยู่กับเจ้านายที่นี่ก็สองปีสามปีแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ ที่นู่นก็เขาเรียกล่าเซี่ยวนะครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ แต่ว่าอยู่คนละจังหวัดครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นกรุงเทพก็ ก็อยู่บ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไม่
ไม่ได้อยู่ในเมืองครับ อยู่บ้านนอกเป็น คนทำไร่ทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยครับทำนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำสวนข้าวโพดทำ
เป็นคนบ้านนอกครับ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในเมืองครับ
ค่ะ
อยู่แบบธรรมชาตินะครับ ตอบคนที่พี่น้องที่อยากรู้ว่าเรามาเมืองไทยกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มานานพอสมควรครับ ตอนโควิดยังไม่มีก็ ไปเยี่ยมบ้านก็ปีปีหรือว่าสองปีครั้งหนึ่งครับ ไปเยี่ยมที่บ้านครับ ตอนนี้ก็โควิด ตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้กลับเลยครับ ไม่ได้กลับไปบ้านเลยครับ คิดถึงบ้านเหมือนกันครับ
ถ้ากลับไปก็ กลับได้ค่ะ กลับตอนนี้แต่ว่าแม่เข้ามาไม่ได้ค่ะ
เข้ามาไม่ได้แล้ว
ถ้ากลับไปก็
เขาไม่ให้
ต้องกลับไปอยู่ที่บ้านค่ะ มา
เพราะว่าเราก็รักเมืองไทย ก็ยังไม่อยาก กลับแล้วก็ไม่ไม่ได้มาอะไรเงี้ย ก็ไม่ยังไม่อยากกลับครับ
หาเงิน เก็บตังค์อีกนิดนึงถ้าพอ พอพอตั้งตัวค่อยไปอยู่ค่ะไปอยู่ที่บ้าน ถ้ากลับไปก็ ไม่มาแล้วค่ะ <laughs> ถ้ามีตังก็ไปตั้งตัวอยู่ที่บ้านเลยค่ะ เก็บตังค์อีกนิดนึง
แต่ว่าโควิดนี่ก็ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทำมาหากินแบบธรรมชาติ อยู่ที่บ้านก็ยากครับ ทำไร่ข้าวโพดก็ไม่มีราคาครับ ทำไร่ข้าวโพดก็ต้องส่งไป ขายที่ประเทศจีนครับ ประเทศจีนก็เข้าไม่ได้ครับปีกครับ ต้องสู้กันครับ ต้องสู้สู้ไปด้วยกันครับ
ข้าวของแพงทุกอย่างแต่ว่า เวลาของที่เราทำออกมาข้าวโพดข้าวอะไรเงี้ยมันก็ ราคาก็ไม่ขึ้นราคาก็ถูกด้วย ที่คำไม่ไม่เข้ามา
พี่น้องสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ ชีวิตเราสองคนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ เป็นคนบ้านนอกครับ ไม่ได้เป็นไม่ได้อยู่ในเมืองครับ เรียนก็ไม่ได้เรียนจบครับ แดงก็แม่เส ตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่อายุสองขวบครับ พ่อก็ไปมีแม่ใหม่ไปอยู่กับแม่ใหม่แรงก็อยู่กับปู่กับย่าครับ น้องมวลก็ พ่อก็เฉตั้งแต่เขาเล็กเหมือนกันครับ
ปลาหมึกนี้ไม่ได้ย่างเองนะคะสั่งมา <laughs> ที่เขาย่าง
ไม่กล้าออกไปข้างนอกครับ สั่งวินซื้อเข้ามาให้ครับ
สุดยอดมากเลยค่ะแซ่บมาก
คนเราไม่ว่า จะจะยังไงก็ต้องสู้ครับ พี่น้องบางคนก็บอกว่า แรงทำกับข้าวเป็นเก่งนะอะไรเงี้ย แรงก็ไม่ได้เก่งหรอกครับแต่ว่า ต้อง ก็พอช่วยเหลือตัวเองได้อะไรเงี้ยครับ สำหรับความคิดของแรงก็แรงว่าเรามีพ่อมีแม่หรือว่ามีแฟนหรือพี่น้องอะไรเงี้ย บางสิ่งบางอย่างเราก็พึ่งคนอื่นไม่ได้ตลอดหรอกครับ เพราะว่า บางที ถ้าคนที่เราพึ่งเขาตลอดอ่ะเขาไม่สบายอะไรเงี้ยใครจะมาทำเลี้ยงเราหรือว่าใครจะพาเราไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยต้องไปเป็น ทำเป็นด้วยตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าไม่มีแม่ตั้งแต่เล็กๆครับปู่กับย่าก็สอนมาครับ
ถ้าเราพูดเยอะเกินไปก็เดี๋ยวพี่น้องรำคาญ <laughs> ถ้าไม่พูดว่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวว่า ฮะหิวมาจากไหนไม่รู้ว่าไม่พูดไม่จาเอาแต่กิน <laughs> ก้มหน้าก้มตากินอะไรอย่างนี้บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเนาะ
ก็
ถ้าพูดแต่
ก็เล่าให้พี่น้องฟังครับไม่ใช่ว่า อะไรหรอกครับถ้าว่าพูดมากไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ถ้าพูดแต่เรื่องโควิดก็เออพากันเครียดไปหมด ต้อง พูดเรื่องสนุกสนานแต่ไม่รู้จะพูดอะไร
ปู่กับย่าก็ บอกตั้งแต่เล็กๆครับบอกว่า อะไรก็ต้องช่วยตัวเองได้นะช่วยตัวเองได้บ้างนะอะไรเงี้ยอย่าไปพึ่งคนอื่นมาก อะไรเงี้ยถ้าปู่กับย่าไม่อยู่แล้วใครจะทำให้กินอะไรเงี้ยครับใครจะพาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยครับถ้าไม่ช่วยเหลือตัวเองได้อะไรเงี้ยครับ แรงไม่เป็นคนที่ไม่เป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็น เอฟ ซี ของแรงแรงก็รักและเป็นห่วงทุกคนเหมือนกันครับ แซ่บมากเลยครับ
คลิปนี้ก็พูดพูดเยอะไปนิดนึงค่ะ ต้องคลิปมันต้องยาวไปนิดนึงนะคะ แซ่บมากเลยค่ะ
แซ่บจริงๆครับ ทำของกินของข้างนอกก็ กลัวอยู่ครับถ้าเราไม่รู้ว่า แต่ว่าที่แรงสั่งนี้เขาเรารู้จักกันแล้วก็คุ้นเคยกันครับแล้วก็เขาก็เป็นวินในหมู่บ้านนี้ครับ
อืมอืม
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว แซ่บสุดๆเลยค่ะ
แซ่บมากมากเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราสองคนเลยนะครับเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเหมือนกันครับสู้ไปด้วยกันครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับสู้ๆนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับ